มีสะพานนะ เห็ดเต็มเลยค่ะ สวัสดีจ้ะทุกคนจ้ะ มาทักทายกันในป่าค่ะ <laughs> เรา เรามาหาเห็ดอีกแล้วนะคะ วันนี้วันนี้อีกอีกสักวันหนึ่งนะ ยังไม่ได้สักเห็ดเลย วันนี้ เรายังไม่เจอเห็ดนะคะ เราก็เก็บ ใบเปาะ <laughs> เก็บใบเปาะไปเรื่อยๆ นี่จ้ะ ม้วนสวยๆ นี่จ้ะ เจอแล้วค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ มาแล้วเว้ยฝนตกแล้ว ฝันเฮ้ย อือ นี่จ้านี่จ้า โอ้นอนกินจะกินแล้วนี่ ทุกคนค่ะโมเดินหลบฝน เจอเห็ด นี่อยู่ข้างรถเลย อุ้ยหัวหลุด นี่จ้ะ สวยไหม นี่โอ้โหดู หัวมันหลุดไปละ อรุณ รถอยู่เนี่ย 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 เอามาเก็บรถก็มาเด้ เอ้ย คุณเห็ดคุณเห็ด หัวรุดหมด เห็ด โอ้ฝนตก โอ้ฝนตก โอ้ยถอนเอาเลย อืม นี่ค่ะ อยู่ตรงนี้อีก นี่ดอก โอ้ยถอนขึ้นมาอืม ไปแล้วไปแล้วไปแล้วฝนตกคุณค่ะ โมขุดไม่ได้จ้ะ แล้วก็เสียงดังไม่ได้ด้วย โมไม่ได้เอาถุงมาแหม นี่จะเห็น โมขอถอนเอาเด้อฝนตกเปียกหมดเลย ถ่ายให้ดูไม่ได้จริงๆอ่ะ เนี่ยเห็ดเยอะมาก เดี๋ยวโมขอตัวเก็บก่อนนะคะทุกคนค่ะ เสียงดังไม่ได้คนเยอะ นี่ดูข้างในนี่เห็นไหม นี่จ้ะ โมเดินมาคนเดียวค่ะทุกคน เดี๋ยวโมกลับไปเอาไอ้นี่ไม่ได้กลับไปเอาถุงไม่ได้เดี๋ยวเขาเห็น เดี๋ยวโมขอถ่าย นี่ดอกตรงไหน นี่จ้ะ อยู่นี่ก่อน แป๊บนึง นี่ดอก เนี่ยถอนเอาแบบนี้ งก
อ๋อเขาเรียกระโงกใช่ไหม
ใช่งก
ไม่ใช่เห็ดไข่เหรอ ไข่เหลือง
ไข่ แต่เราเอานี้ เราเห็นอยู่นี่
เห็ดอะไร
ละโงก บอกแล้วว่าข้ามาจะเอาเห็ดละโงก สมพรปาก ปากดีดีวันนี้
ไม่เป็นเราต้องกินเห็ดเผาะ
นี่นี่นี่ เห็ดเผาะแปลวข้างหน้านู้น เป็นไงอ่ะสวยไหมสวยไหม กระเอือกไข่มันไปไหนหมดวะ เจอเห็ดพึ่ง อืมนี่จ้ะ นี่ ฟางเนี้ยหมีเมื่อวานว่าเจอไก่นี่นี่นี่ มันใหญ่จริงๆ นี่ค่ะ มันใหญ่ นี่อีก เอาอรุณ
ไอ้มดเก็บไปยัง
นี่
โอ้ย
โอ้ โอ้มันไอ้นี่ไปแล้วมันโรย
แต่มันเลือกได้เนี่ย
พยายามเลือกเอาไป คนไม่กินนี่เออ นี่ เก็บแต่ขบปากเลย
ร้องให้ทั่วตกอกตกใจ เขาจะได้วิ่งมาช่วยเราคุยไง
อืมหวานวะอรุณ
อืมหวาน
เจอเห็ด เขาเรียกเห็ดอะไรเห็ดกระด้าง
เออน่าใช่ไม่ใช่ให้ลมนะ
เห็ดกระด้าง กระด้างสมชื่อเลย
แข่งโป๊กแกแล้วมั้ง
เรื่องเหรอเห็ดเห็ด เห็ดกระด้างเห็ดลมอะ เอาปะ
มันใช่เลย
ใช่
กินได้หมดวะ
ไปห้ากันยันการใช่นะ เจออีกแล้วอีกนิดหนึ่ง ถ่ายคลิป ว่าจะปิดโทรศัพท์แล้วนะแบตจะหมด หมดเป็นหมด เดี๋ยวถ้าไปหาเห็ดเผาะเราไม่ได้ถ่ายแน่ อืม จ้ะ เกือบจะโรยลานะคะเป็นผู้เฒ่าไปแล้ว นี่จ้ะ ถอนเอาเลยเด้อไม่ขุดแล้วเด้อ ถ้าขุดเราไม่ได้ลากถ้าถอนเราได้ลาก นี่ค่ะมะกำตาแดง เยอะแยะเลยอะ เต็มเลย ฝนก็ตกค่ะนะปล่อยปล่อย ตอนนี้เราก็เลาะเข้ามาดูเห็ดเผาะจ้ะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ไหม
เองอะพอมาถึงรู้เห็ด
แวะมาสำรวจเห็ดเผาะจ้ะ
พวกนั้นเขาไปเอาข้างบน
เปาะไม่มีเอาเปาะไปก่อน ดึงขาดอีกนะห่างไม่ได้เอามีดมา อืมหอมไว้เปาะเนิน เปาะนี้หอมวะ
อืม
โอ้ขาดหมดเว้ย
ต้องดูยาวๆสิ
นี่นี่หันหน้ามาหันหน้ามา โชว์เห็ดโชว์เห็ดเป็นไงล่ะคะเป็นไงล่ะคะนี่อีก
โลโลดูนั่นน่ะ